แรงงานลาวและแรงงานกัมพูชาในประเทศไทยซวยแล้ว นายจ้างจะไม่จ้างงานอีกต่อไป ซึ่งเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับแอดอีกเช่นเคยนะคะ ด้วยในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักบริหารแรงงานต่างด้าวของไทย ได้ออกแจ้งการมาว่า เดี๋ยวแอดมินจะอ่านให้ฟังก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราค่อยทำความเข้าใจกันอีกทีหนึ่งนะคะ โดยในกำหนดการได้ระบุไว้ว่า นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การยื่นดีมานด์ของสัญชาติลาวและกัมพูชา ให้ไปยื่นอยู่ที่สจจ หรือสจก ที่ตั้งอยู่ในท้องที่สถานที่ทำงานของคนต่างด้าว โดยจัดหางานจังหวัดหรือผู้อำนวยการสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ จะเป็นผู้ลงนามในหนังสือถึงประเทศต้นทางกรมการจัดหางานจะหยุดรับดีมานด์ของแรงงานสัญชาติกัมพูชาและสัญชาติลาว ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับสัญชาติเมียนมาให้ยื่นเอกสารได้ตามปกตินะคะ และนี่ก็เป็นสิ่งที่ได้ระบุไว้ในแจ้งการนะคะ โดยแจ้งการตัวนี้ได้เกี่ยวข้องกับแรงงานต่างด้าวที่จะเดินทางเข้ามาประเทศไทยแบบ เอ็ม โอ ยู ซึ่งถ้าเราอยากเข้าใจเกี่ยวกับแจ้งการตัวนี้ เราต้องเข้าใจในขั้นตอนการนำเข้าแรงงานแบบ เอ็ม โอ ยู กันก่อนนะคะ โดยขั้นตอนการนำเข้าแรงงาน เอ็ม โอ ยู นายจ้างจะต้องไปแจ้งดีมานด์หรือความเรียกร้องความต้องการแรงงานต่างชาติ อยู่ที่กรมจัดหางานก่อน ว่าต้องการแรงงานต่างชาติกี่คน และต้องการสัญชาติไหน และหลังจากนั้นกรมการจัดหางานก็จะไปแจ้งบริษัทจัดหางานให้นำเข้าแรงงานต่างชาติตามที่นายจ้างได้แจ้งดีมานด์เอาไว้ สมมุตินายจ้างต้องการแรงงานลาว สิบห้า คน ต้องการแรงงานกัมพูชา สิบห้า คน ต้องการแรงงานเมียนมา ยี่สิบห้า คน บริษัทจัดหางานก็ต้องเร่งไปหาแรงงานต่างชาติมาให้นายจ้างตามที่นายจ้างได้แจ้งดีมานด์ไว้ นี่ก็เป็นขั้นตอนการนำเข้าแรงงานต่างชาติแบบ เอ็ม โอ ยู ของประเทศไทยแบบคร่าวๆนะคะ และหลังจากที่มีการแจ้งออกมา นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป นายจ้างไม่สามารถแจ้งดีมานด์แรงงานสัญชาติลาวและสัญชาติกัมพูชา กับกรมจัดหางานของไทยได้อีกต่อไป ถ้าหากว่านายจ้างคนไหนต้องการแรงงานสัญชาติลาวและสัญชาติกัมพูชา มาทำงานที่บริษัทหรือว่าองค์กรของตนเอง ต้องไปแจ้งดีมานด์กับสจจ หรือสจกแทน โดยสจจ ย่อมาจากสำนักงานจัดหางานจังหวัด และสจก ย่อมาจากสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานคร แต่ว่าแรงงานพม่าสามารถขึ้นกับกรมแรงงานได้เลยนะคะ เพราะว่าสามารถแจ้งดีมานด์กับกรมจัดหางานได้เลย ซึ่งทุกท่านอาจจะสงสัยว่าเป็นเพราะอะไร ในแจ้งการถึงได้ระบุไว้ว่า ต้องไปแจ้งอยู่ที่สจจ หรือสจก ที่อยู่ในพื้นที่ของคนงานต่างด้าวทำงานอยู่ เรื่องแจ้งการดีมานก็มีหลายรูปแบบ แต่มันมีการแจ้งเตือนดีมานอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าว่าคนงานคนดังกล่าวหมดสัญญา หรือว่าหมดแรงงานหมดอายุ นายจ้างก็ต้องไปแจ้งดีมานกับสจจหรือสจกที่อยู่ในพื้นที่ของแรงงานต่างชาติคนนั้นทำงานอยู่ อันนี้สำหรับแรงงานสัญชาติลาวและสัญชาติกัมพูชาเท่านั้นนะคะ แต่สำหรับสัญชาติเมียนมาสามารถแจ้งกับกรมจัดหางานได้ตามปกติ และปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า สิ่งที่ทำให้นายจ้างหลายคนไม่อยากไปแจ้งดีมานกับสจจหรือสจก ก็เพราะว่าต้องใช้เอกสารหลายอย่าง และต้องรอนาน ดังนั้นการไปแจ้งดีมานกับกรมจัดหางานเป็นอะไรที่ดีที่สุดและรวดเร็วทันใจ หลังจากวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ่งที่จะตามมาก็คือ นายจ้างที่ประเทศไทยหลายคนที่ต้องการจ้างแรงงานต่างชาติ พวกเขาจะไปจ้างแรงงานเมียนมามากขึ้น เพราะว่าแรงงานชาวเมียนมาสามารถหาได้ง่าย และหาได้เร็ว และถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรสามารถแจ้งดีมานได้กับกรมแรงงานโดยตรง ส่วนแรงงานลาวและกัมพูชาก็คงเข้ามาทำงานในประเทศไทยแบบ เอ็ม โอ ยู น้อยลง เพราะว่านายจ้างไทยอาจจะไม่ต้องการอีกต่อไป เพราะว่ามีความยุ่งยากในการจ้างแรงงานทั้งสองสัญชาตินี้ ถ้าหากว่าเกิดปัญหาอะไรก็ไม่สามารถไปแจ้งดีมานกับกรมจัดหางานได้ ซึ่งเป็นเพราะอะไรกระทรวงแรงงานของไทยทำแบบนี้ ตามความคิดส่วนตัวของแอด คิดว่าเขาอาจจะมีการควบคุมแรงงาน เพราะเขาเห็นว่าในตอนนี้ แรงงานลาวและแรงงานกัมพูชามาทำงานในประเทศไทยเยอะเกินไป ส่วนแรงงานเมียนมายังไม่เข้ามาทำงานในประเทศไทยมาก เพราะว่ากำลังเปิดร้าน ทางการไทยจึงได้ต้องการให้แรงงานสามสัญชาติสมดุลกัน ก็เป็นไปได้ และสิ่งที่คนไทยหลายคนกำลังดูคลิปนี้อยู่ ที่คิดเหมือนกันก็คือ การที่กระทรวงแรงงานของไทยทำแบบนี้ อาจจะมีนัยยะสำคัญแฝงอยู่ก็เป็นได้ เพราะหลังจากที่พวกเรารู้กันว่า คนไทยหลายคนไม่ชอบแรงงานลาวและกัมพูชา และมีกระแสแอนตี้แรงงานกัมพูชาและลาวอยู่ในประเทศไทยตลอด เพราะด้วยประเด็นหลายอย่างที่เกิดขึ้น ที่มันได้ไปกระทบจิตใจคนไทยหลายคน ก็หลังจากที่พวกเรารู้กันอยู่นะคะว่าประเทศกัมพูชาชอบเคลมนู่นนี่นั่นของไทยว่าเป็นของตัวเอง หรือว่ามีต้นกำเนิดมาจากประเทศกัมพูชา ซึ่งประเด็นการเคลมนี้ก็มีมาให้เห็นอย่างสม่ำเสมอ และกัมพูชาก็มีประเด็นระหว่างกุนขแมร์และมวยไทยในซีเกมปี สองพันยี่สิบสาม โดยประเด็นดังกล่าวก็เป็นประเด็นใหญ่ระดับประเทศเลยนะคะ และคนกัมพูชาก็ได้มีการไล่นักกีฬาวอลเลย์บอลชายของไทย พร้อมกองเชียร์ให้กลับบ้านอีก ทำให้คนไทยไม่พอใจเป็นอย่างมาก และมีคนไทยหลายคนที่สวนกับกัมพูชาด้วยคำพูดที่ว่า แรงงานกัมพูชากลับบ้านไป เรียกได้ว่ากระแสต่อต้านแรงงานกัมพูชาในไทยเพิ่มสูงขึ้นมาก และหลังเหตุการณ์ดังกล่าวและประเด็นหลาย ๆ อย่าง ที่ทำให้คนไทยไม่ชอบคนกัมพูชา และเกิดมีกระแสต่อต้านแรงงานกัมพูชาเกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง และแรงงานลาวในไทยเองก็มีกระแสต่อต้านจากคนไทยเช่นเดียวกัน หลังจากที่ประธานมวยลาวได้ออกมาพูดเข้าข้างกุนคแมร์และบอกว่ามวยไทยก๊อปจากกุนคแมร์ตั้งแต่นั้นมาก็มีคนไทยหลายคนออกมาต่อต้านการจ้างแรงงานลาวในประเทศไทยตลอด และก็ยังมีแรงงานลาวออกมาอัดคลิปด่าคนไทยนะคะ ซึ่งเป็นประเด็นหลักที่ทำให้คนไทยไม่พอใจเป็นอย่างมาก อันนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ และนอกจากนี้ยังมีคลิปคนลาวคนกัมพูชาด่าว่าประเทศไทย เหยียดหยามคนไทยต่างๆ นานา แต่มาทำงานอยู่ไทยแถมแย่งอาชีพทำมาหากินคนไทย ทั้งๆที่คนไทยก็ให้ความช่วยเหลือสองประเทศนี้มาโดยตลอด ซึ่งสิ่งที่แอดมินได้เล่าสู่ทุกท่านฟังไป อาจจะเป็นนัยยะสำคัญ และสาเหตุหลักที่กระทรวงแรงงานของไทย เลือกที่จะตัดสินใจออกแจ้งการดังกล่าวนั้นก็เป็นไปได้นะคะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่แอดมินนำมาเล่าสู่ทุกท่านฟัง ทุกท่านได้คิดเห็นแบบไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ